สวัสดีครับ อยู่กับช่องเขยใหญ่หนองบัว Channel นะครับ ช่อง YouTube ดีๆสำหรับแรงงานไทยภาคการเกษตรในอิสราเอลนะครับผม วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูสวนพริกของเรานะครับ ที่อยู่หลังห้องเนาะ เป็นสวนพริกที่เราปลูกไว้สำหรับ กินนะครับสำหรับทำกับข้าวนะครับ ตอนนี้มันก็เหี่ยวมากเลยนะครับ เพราะว่ามันร้อนนะครับ อากาศมันร้อนมาก ก็เลยจำเป็นต้องรดน้ำเยอะๆนะครับผม ดูครับพริกเราสวยมากเลยนะครับ ต้นก็สูงประมาณ เมตรยี่สิบนะครับ ดกมากเลยนะครับผมเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยขี้ไก่เนาะ ขี้ไก่ก็ได้มาจากฟาร์มไก่ของเรานะครับ ดูครับดูต้นนะครับเฉามากเลยนะครับ ช่วงที่ผมรดอยู่นี้ประมาณสามโมงเย็นนะครับผม สิบห้านาฬิกานั่นแหละครับ ก็รดผ่านๆไปนะครับ บางทีก็แช่ไว้นะครับ ผมเปิด น้ำแช่ไว้เลยนะครับ ปลูกไว้ครับไม่ได้ซื้อได้ขายนะครับ ผมพอได้กินนะ เพราะเราต้องใช้อยู่ตลอดนะครับพริก ตั้งแต่ปลูกมาก็ไม่ได้ซื้อเลยนะครับ เราก็กินอยู่ในสวนของเรานี่แหละ สวนสวยนะครับผม ในสวนของเราก็มีหลายต้นนะครับ มีตะไคร้นะครับ สะระแหน่นะครับผม ผักชีลาวก็มีนะครับ มะเขือนะครับ ถั่วนะครับ ปลูกไว้ที่เป็นสวนครัวไว้ใช้ใส่ต้มใส่แกงนะครับ นี่แหละครับผมชีวิตแรงงานไทยนะครับ ภาคการเกษตรในอิสราเอล เราต้องพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดครับผม ถ้าเราไปที่แคมป์คนงานเพื่อนของเรานะครับ เพื่อนคนไทยของเราเราเจอ ผักเจออะไรที่มันสามารถจะมาปลูกได้นะครับ เราก็ขอเขามานะครับผม ขอเพื่อนๆมาปลูกไว้นะครับ เราถึงจะไม่ได้ไปขอเพื่อนเขาอีกนะครับ นี่มะเขือก็สวยมากเลยนะครับผม อ่อนดีนะครับมะเขือ เยอะนะครับ เก็บครั้งหนึ่งก็ได้เป็นเกือบสองกิโลนะครับ กินสองคนก็กินไม่ทันนะครับ ไม่หมดนะครับ ก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ วันนี้ก็จะได้เก็บอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมดูนะครับ นี่มันแห้งมากเลยนะครับ ผมนี่ขนาดรดน้ำทุกวันนะ แต่เสียอย่างเดียวครับ เราไม่มีสาย เรียกอะไรสายน้ำหยดนะครับ ถ้ามีสายน้ำหยดนี่เราจะไม่ได้รดแบบนี้นะ ดูครับมันร่วงครับ เพราะว่า อากาศมันร้อนนะครับ ต้นไม้เขาต้องคายน้ำออกนะครับ ถ้าน้ำไม่พอเขาก็จะ ทิ้งลูกนะครับ ผมเขาจะทิ้งลูกเนาะ นี่ก็เป็นปัญหาของ ต้นพริกที่มันดกเกินไปนะครับ แล้วมันน้ำไม่พอครับ ถ้าน้ำไม่พอไปเลี้ยงลูกไม่พอเขาก็จะสลัดลูกทิ้งนะครับ เพื่อให้ต้นแม่เขายังอยู่ได้นะ นี่ ส่วนนี้มันจะโดนแดดเยอะนะครับมันก็เลยเป็นแห้งๆเนาะ เนี่ย ส่วนนี้เป็นต้นถั่วนะครับนี่ก็เป็นต้นมะพริกนะครับ นี่เป็นต้นถั่ว ก็ปลูกแซมๆกันไปครับแต่ไม่ค่อยมีแมลงมากวนนะเพราะว่า ผมปลูกตะไคร้แซมเข้าไปนะครับผม เอาไว้ต้มแกง เป็นเครื่องครัวของเรานะครับ ทำไปครับทำไปเรื่อยๆ เราก็ค่อยปลูกไปนะครับมันก็เยอะเองนะครับดูสิ สวนนี้เยอะมากเลยนะครับ ถ้าเท่าแก่ไม่เห็นนี่ก็คงจะโวยวายน่าดูว่าเราใช้น้ำก็เปลืองมากเลยนะครับ วันหนึ่งก็รดสามรอบนะ เช้า เที่ยงแล้วก็เย็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นดินทรายเนาะน้ำมันระเหยไวนะครับผม เราก็ลดลดผ่านไปนะครับ พอได้กินลูกเขานะครับ ปลูกพริกก็ได้กินพริกนะครับถ้าปลูกพริกได้กินมะพร้าวนี่คงไม่ใช่แล้วนะครับผม นี่ก็เป็นถั่วฝักยาวของเรานะครับ ใกล้จะหมดลูกแล้วนะครับผม แก่แล้ว จะหมดลูกแล้วนะครับแต่ก็ยังหวานอยู่เนาะ ยังยาวอยู่นะ นี่ก็เป็นพริกนะครับดกมาก พริก พันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะครับมันเป็นมันเป็นปุ้มๆนะครับเป็น เป็นกลุ่มๆนะครับก็งงเหมือนกันนะครับพริกพันธุ์นี้ มันจะไม่ออกทีละลูกนะมันจะออกเป็นพั่วเป็นพวงเลยนะครับ นี่ แล้วก็ปลูกแซมกันไว้นะครับ เพื่อนๆคงจะงงนะครับว่าเอ้าทำไมถึงปลูกตะไคร้นะครับแซมกับพริกกับนี่มันจะไม่ ถี่ไม่อะไรกันนะครับก็ไม่ใช่ไม่มีปัญหานะครับ พวกตะไคร้มันอายุยืนนะครับผมหกเดือนเจ็ดเดือนนะพริกก็นานเหมือนกันนะ ถ้ามันต้นแก่แล้วเราก็ตัดต้นออกนะครับทำสาวใหม่ไม่ต้องปลูกอีกนะครับ ทำสาวใหม่แล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำ ก็งอกขึ้นมาเหมือนเดิมครับก็ได้กินลูกเหมือนเดิมนะครับผม ก็ต้นใหญ่ๆที่อยู่ข้างหน้าตอนต้นคลิปนั่นก็เป็นแบบว่า เอาต้นใหญ่นะครับที่เราขุดทิ้งแล้วนะครับมาปลูกใหม่นะผมเอามาปลูกใหม่ มันก็แตกขึ้นมานะครับแตกยอดขึ้นมาก็ได้กินลูกกินผลมันนะ โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นต้นพริกนะครับ ที่ถูกขี้ไก่นะครับผม ยางดกเลยนะครับ ขี้ไก่นี่ไม่ธรรมดานะครับผม ดกมาก สวนของเราก็ปลูกไว้กินนะครับ ปลูกไว้กิน นี่ นี่ก็มะเขือนะครับมะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่นนะครับพายเรือแอ่นนะครับผม ดกมากนะครับผมมะเขือเปราะนะครับ หวานกรอบนะครับไม่แก่นะครับผม ดกครับต้องรดน้ำเยอะๆต้องรดน้ำเยอะๆครับ มันเฉาตายหลายต้นแล้วนะเพราะว่า น้ำไม่พอนะครับผมต้องปล่อยน้ำลงเลย มันแห้งเร็วนะครับมันเป็นดินทรายเนาะ แล้วเอาขี้ไก่ไปไว้ข้างบนมันอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้คลุกขี้ไก่ลงไปนะครับ มันก็เลยว่าข้างล่างมันเป็นดินทรายทั้งหมดเลย มันไม่มีธาตุอาหารนะครับ นี่ก็เป็น ข้อไก่ของเรานะครับ น้องๆไก่นะครับผมก็มีตัวเมียอยู่สิบตัวครับตัวผู้หนึ่งตัวนะตัวใหญ่งอนแดงๆนะครับตัวผู้ เริ่มจะแก่แล้วนะครับเริ่มจะได้ปลดเกษียณแล้วจะได้หาชุดเล็กนะครับมาเลี้ยงไว้ใหม่ แต่ไข่ก็ได้กินทุกวันแหละครับวันละสองสามหนึ่งสองสามอย่างนั้นแหละครับ แต่ว่าเขาก็เริ่มแก่กันแล้วเนาะตัวตัวเมียก็เริ่มแก่แล้ว ชมภาพภาพ ไก่เราไปก่อน ต้องล้อมดีๆนะครับรู้ว่าไม่งั้นโดนหมาไปกินนะครับหมาเยอะ นี่ก็ต้น มะละกอนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นกระเทยหรือว่ามันจะเป็นต้น ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับนี่ต้นเดียว เป็นต้นมะละกอนะครับต้นบะฮุงบ้านเขานั่นแหละ ตรงนี้จะสวยมากนะครับมันนี้จะงามหลายนะครับผมเพราะว่า ถือขี้ไก่เต็มๆนะครับ ใบยังไงเลยครับฟ้าซ้ำฝ่ามือนะครับ พริกอะไรใบเท่าฝ่ามือนะครับต้องรอดูลูกนะครับว่าลูกจะเป็นแบบไหน เพราะว่าได้จากเพื่อนนะครับเพื่อนก็เอามาฝากให้เราปลูกเพราะว่าเป็นพริกเผ็ดว่างั้น มันจะเผ็ดแบบไหนยังไม่เห็นลูกมันเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ปล่อยน้ำเลยนะครับปล่อยน้ำใส่เลย ดูลูกมันครับลูกมันดกมากนะครับ ต้องใส่น้ำเยอะๆดูลูกครับ ถ้าไม่เยอะนี่คือเฉาแน่นอนครับเพราะว่าเขากินน้ำเยอะนะครับเขาเลี้ยงลูกกันเยอะนะ เลี้ยงลูกเยอะก็ต้องกินน้ำเยอะ ต้องใช้ธาตุอาหารเยอะนะครับดู นี่นี่นี่ดูครับโอ้ดกนะครับดกมากเลย ดกครับดกดกดู อีกสองสามวันก็เก็บได้แล้วครับ ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจ กับช่องเคยใหญ่หนองบัว Channel นะครับผม หนึ่งไลค์ของคุณนะครับ เท่ากับ ให้กำลังใจเรานะครับผม สู้ๆไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ดูครับสวนเราสุดยอดมากนะครับผม ตั้งแต่ปลูกมาก็ไม่ได้ซื้อเลยนะครับ ไม่ได้ปิ้งไปหาเนาะอันนี้ผักอะไรก็ไม่รู้ บ้านเราเรียกผักอะไรครับ ผักกระแยงไม่ใช่ แต่ว่าหอมดีนะครับ กินกับลาบเนาะ กับลาบก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้นะครับ ขนมจีนนะครับ น้ำยาขนมจีน น้ำเต็มแล้วครับผมเดี๋ยวเอาออกก่อน น้ำเต็มแล้วนะ ก็พยายามลดเยอะๆนะครับ เพื่อให้เขาเอาไปเลี้ยงลูกเขาให้พอเนาะ เราปลูกแล้วเราก็ต้องรักษาดีๆนะครับ ยังไงซะนะครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเคยใหญ่หนองบัว Channel ด้วยนะครับ บายบาย